แป๊บซี่เอ้ย ลองมองหน้าแม่สิลูก น้ำตาของแม่ ที่มันรินไหลออกมา นี่แหละ คือน้ำตาของพระอรหันต์ กำลังที่จะสื่อให้ลูกรู้ ว่าแม่ดีใจที่สุดนะลูกนะ แม่ ที่ผ่านมา ที่แม่เข้าโรงพยาบาล แล้วแม่ได้มีกำลังออกมา แม่ชักเริ่มจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยแล้วนะลูกนะ ก็เพราะได้เห็นลูกได้บวช แป๊บซี่เอ้ย ยาอะไรที่มันจะให้ได้ดี มันสู้ยาใจไม่ได้หรอกลูก ยาจริงถ้ามันหมดก็ซื้อใหม่ ยาใจ ก็คือกำลังใจของเรา ที่จะมอบให้กับแม่ ดูแลแม่ให้ใกล้ชิดที่สุดนะลูก ห่วงแม่ให้มากๆถ้าอยากจะให้แม่อยู่กับลูกนานๆอยากให้แม่แข็งแรง อย่าทำให้แม่ทุกข์ใจนะลูก ทุกวันนี้ แม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุด แม่ดีใจที่สุด ที่ลูกๆของแม่ ได้บวชให้กับแม่กันทุกคน แม่สุขใจที่สุด ปลื้มใจ ชนิดแบบ แม่พูดอะไรไม่ออก จนน้ำตามันไหลเอ่อออกในดวงตาของแม่ รักแม่มากไหมลูก รักมากนะลูกนะ ห่วงแม่ไหมลูก ห่วงเนาะ ถนอมน้ำใจแม่ให้ดีนะลูก ถามจริงๆเถอะลูก ที่ผ่านมาเคยทำผิดกับแม่บ้างไหม บางครั้งยามลูกทำผิด แม่ก็ไม่ได้โทษแป๊บซี่หรอกลูก แม่กลับโทษตัวเองซะอีก ลูกของแม่ถึงจะผิดแค่ไหนก็ไม่มีวันผิด มีแต่ถูกอย่างเดียว แม่ไม่มีวันเกลียดลูกหรอกลูก ถึงลูกจะเคยดื้อ แม่ก็ไม่เคยว่า เคยโกหกแม่ไหมลูก มีบ้างเนาะลูกเนาะ เคยเถียงแม่ไหม มีบ้าง เคยทำให้แม่ผิดหวังไหมลูก มีบ้าง วันนี้พร้อมหรือยังลูก ที่จะขอขมาแม่ เข้าไปใกล้ๆแม่สิลูก บอกแม่สักคำหนึ่งว่าแม่ครับ ผมขอโทษครับ กราบลงบนฝ่าเท้าแม่3 ครั้งสิลูก กราบแบบแบมือนะลูก กราบแม่กราบให้เหมือนพระ แม่คือพระผู้ยิ่งใหญ่ คือพระอรหันต์ เข้าไปใกล้ๆแม่สิลูก กอดแม่สักวันสิ แม่กอดลูกชายไว้นะ นาคขยับไปข้างๆแม่ดีกว่าไหมจะได้ถนัดเนาะ และอยากให้กอดแม่นานๆหันหน้ามาทางกล้องนะครับ แป๊บซี่เอ้ย มีโอกาสได้กอดแม่กอดนานๆนะลูก เพราะว่า ลูกโตแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาหรอกลูก ยิ่งเป็นศิลปินต้องเดินทาง พยายามสืบสานงานศิลป์ของแม่ต่อไปนะลูก เป็นศิลปิน ที่ดี มีคุณธรรมแค่นี้แม่ก็ชื่นใจ กอดแม่ไว้ก่อนนะลูกจนกว่าอาจารย์จะบอกให้เงยหน้าขึ้นมา
พระองค์แรก ที่คอยประคับ ประคอง ตั้งแต่ในท้อง จนออกมาร้องเว พระองค์นั้น มีชื่อว่าแม่ เฝ้าคอยดูแล เลี้ยงเราและเฝ้าอุ้มชู สองมือแม่ ที่คอยจับเปล ควาย ลูกเจ็บตรงไหน เมื่อไรที่ใดแม่รู้ มือแม่มีความดีทั้งคู่ ลูกลองคิดดู คล้ายมือพระผู้ทรงคุณ อ้อมอก แม่อุ่นเหมือนมีมนต์ขลัง ที่ได้ หนาวสั่น อ้อมอกแม่นั้นยังอุ่น ทุกร้อนคราใด จะหายและคลายวาวุ่น เพียงมื อุ่นๆไม่วางที่กลางใบหน้า พระองค์แรกที่แท้คือแม่เราเอง ลูกได้ยินเพลง แม่กล่อมก่อนเพลงใครมา พระองค์นี้ มีพระคุณท่วมฟ้า ลูกตื่นลืมตามาแล้ว เจอ แม่ ก่อนใคร
ขยับมาทางพ่อสิลูกมานั่งให้ตรงกับพ่อ นั่งหัวเข่าให้ชิดกับพ่อ นั่งประเพียบลงนะลูก หัวเข่าให้ชิดกับพ่อ พนมมือสิลูก พ่อ ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ไหมครับ ภูมิใจเนาะ รักลูกมากไหมพ่อ รักมาก เคยตีลูกบ้างไหม ไม่เคย เคยดุลูกบ้างไหมพ่อ มีบ้าง ยามลูกทำผิด พ่ออาจจะเคยบ่นลูกไปบ้าง แม้กระทั่งบางครั้ง เวลาลูกโดนพ่อดุ ลูกอาจจะเคยคิดโกรธพ่อบ้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วลูก ที่จะทำพิธีขอขมา มองดวงตาทั้งสองข้างของพ่อสิลูก ดวงตาของพ่อ ที่ใสบริสุทธิ์ ไม่คิดอาฆาตมาตร้ายกับลูก มีแต่ความหวังดีให้กับลูกเสมอ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานจากการเลี้ยงลูก พ่อ ก็ยังยืนหยัด เป็นเสาหลัก ให้กับ ลูกและเมีย พ่อดำเนินชีวิต ด้วยคุณธรรมความเป็นพ่อ พ่อไม่เคยเดินหลงทางผิด พ่อเป็นพ่อแบบให้กับลูกเสมอ แป๊บซี่เอ้ย ดีใจไหมลูกที่ได้บวชได้พ่อ รักพ่อมากไหมลูก เคยทำผิดกับพ่อไหม เคยนะลูกเนาะ เคยทำให้พ่อผิดหวังไหมลูก มีบ้าง วันนี้พร้อมหรือยังลูก ที่จะขอโทษพ่อ มองหน้าพ่อแล้วบอกพ่อสักคำหนึ่งว่าพ่อครับ ผมขอโทษครับ กราบลงบนตักพ่อ3 ครั้งลูก พ่ออโหสิกรรมให้นะลูก ลูกจะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรม อยากกอดพ่อไหมลูก กอดพ่อสักวันสิลูกศีรษะซบไหล่ข้างใดข้างหนึ่งของพ่อพ่อจ๋ากอดลูกชายสักวันเถอะ อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมานะลูก จำไว้นะลูก จะไปกอดใคร ก็คงจะไม่ชื่นใจเท่ากับได้กอดพ่อกอดแม่ ผู้ที่มีคุณผู้ที่ให้คุณเรามาก่อน จำไว้นะลูก พ่อคือพระอรหันต์ ปรนนิบัติดูแลท่านให้ดีๆนะลูก
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชีวิตยิ่งใหญ่ กว่าปัตภี ขอสดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะรวยหรือจน อย่ารังรอ รีบทดแทน คุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย พระคุณของพ่อ สูงพอพระเบื้องบน ลูกชายหญิงกี่คน พ่อก็ทน เลี้ยงได้ ได้ดิบได้ดีอย่าพากันหนี พ่อไป พ่อคนเดียวเลี้ยงกันให้ได้ หญิงและชายควรไตรตรอง พ่อนี้เงินพอมีเลี้ยงลูกตน บวชลูกหนึ่งคน พ่อดิ้นรนหาเงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็ น พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตา จนวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตาย ลูกอย่าได้สร้างเวร มาบวชให้พ่อ ตอนเป็น ดีกว่าบทเน้น ไฟ
รักพ่อ อยากทดแทนพระคุณอย่ามัวท้อนะลูก